สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องที่ เอ่อ ใกล้ตัวมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงปลายปีแบบนี้ นั่นก็คือการจับฉลากของขวัญครับ
อ่า เรื่องปวดหัวประจำปีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ไม่ว่าจะในออฟฟิศหรือในกลุ่มเพื่อน ผมว่ามันเป็นทั้งเรื่องสนุก และก็เรื่องน่าปวดหัวในเวลาเดียวกันนะ เรามีแหล่งข้อมูลเป็นสคริปต์สั้นๆ ชิ้นหนึ่งที่เปิดประเด็นได้แบบแทงใจดำมากเลย เขาขึ้นต้นมาว่า เบื่อไหม จับฉลากที่ไรได้แต่คุกกี้กล่องแดงกับผ้าเช็ดตัว
โอ้โห อันนี้จริงมากค่ะ
จริงมาก ผมว่าหลายคนคงพยักหน้าตามกันอยู่แน่ๆ ไอ้คุกกี้กล่องแดงเนี่ย ผมเชื่อว่ามีอยู่กล่องเดียวในประเทศ แล้วก็ถูกส่งต่อกันมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้วแน่
วนไปเรื่อยๆ
ๆ ครับ ภารกิจของเราวันนี้เลยคือการมาเจาะลึกแนวคิดจากสคริปต์นี้ ที่เขาเสนอไอเดีย ปฏิวัติของขวัญจับฉลากในงบ ห้าร้อย บาท ให้กลายเป็นของที่ทุกคนเห็นและต้องร้องว่าอยากได้ ไม่ใช่แค่ของที่จับได้ตามหน้าที่แล้วก็จบกันไป
ประเด็นนี้สะท้อนอะไรได้เยอะมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่การหาของขวัญ แต่เป็นการพยายามทำความเข้าใจคนอื่นในงบที่จำกัดมันมาก พอเรามองให้ลึกลงไป จะเห็นว่าหัวใจของของขวัญที่มันว้าวจริง ๆ เนี่ย มันคือการทำความเข้าใจจิตวิทยาบางอย่างที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งเรื่องของการสร้างมูลค่าที่รับรู้ได้หรือ perceived value ที่ถึงแม้ของจะราคา ห้าร้อย แต่ทำให้คนรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากว่านั้น เรื่องของประโยชน์ใช้สอยที่คาดไม่ถึง แล้วก็การสร้างความประทับใจแรกเห็น ซึ่งการเจาะลึกของเราวันนี้จะสำรวจกลยุทธ์ สาม แนวทางหลักที่สคริปต์นี้นำเสนอ เพื่อถอดรหัสออกมาว่าทำยังไงให้ของขวัญของเราโดดเด่นออกมาจากกองผ้าเช็ดตัวและแก้วน้ำได้สำเร็จ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่กลยุทธ์แรกเลย ในสคริปต์เขาใช้หัวข้อว่าสาย ไอ ที รอดเสมอ
อืม
ซึ่งฟังดูเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยนะครับ แต่ผมก็แอบสงสัยนิดหน่อยนะว่ามันปลอดภัยจริงเหรอ เพราะของ ไอ ที ถ้าเลือกไม่ดี มันก็กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะ
จริงค่ะ
ดีไซน์สวยๆ ที่เขาถึงกับวงเล็บว่า อันนี้คนแย่งกันจริง
อ่ะฮะ
และแฟลชไดรฟ์ความจุเยอะๆ อะไรคือเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างของ ไอ ที ที่คนอยากได้ กับของ ไอ ที ที่คนได้ไปแล้วแอบโยนทิ้งล่ะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคำว่ารอดเสมอเนี่ย อาจจะต้องมีดอกจันตัวเล็กๆ กำกับไว้ว่าต้องเลือกให้เป็น คือกุญแจสำคัญของหมวดหมู่นี้ คือสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ใช้สอยที่เป็นสากล หรือ universal utility
อืม
ในยุคดิจิตอลแบบนี้ ใครบ้างไม่ได้ใช้หูฟัง ใครบ้างที่ไม่ต้องการปลั๊กไฟเพิ่ม แต่จุดที่คุณตั้งข้อสังเกตเรื่องคุณภาพนั่นแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ มันไม่ใช่แค่การเลือกของในหมวดนี้ แต่คือการเลือกของที่ดีพอในงบนั้นๆ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ รายละเอียดที่ซ่อนอยู่ อย่างคำว่าดีไซน์สวยๆ ของปลั๊กพ่วง
ครับครับ
ตรงนี้แหละค่ะ คือการยกระดับ จากของใช้ในชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นของที่มีคุณค่าทางสุนทรียะเพิ่มขึ้นมา มันคือการเปลี่ยนสถานะจากของจำเป็นหรือ necessity
ครับ
ไปสู่ของน่าครอบครอง desirable object ทันที
อ๋อเข้าใจแล้ว มันคือการอัปเกรดของที่คนส่วนใหญ่มีอยู่แล้ว แต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดูดีขึ้น ผมนึกภาพตามเลยนะ ปลั๊กพ่วงสีขาวๆเทาๆ ที่แถมมากับเครื่องใช้ไฟฟ้า กับปลั๊กพ่วงมินิมอลสีสวยๆ ที่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ในตัว
ใช่ค่ะ
แค่วางบนโต๊ะทำงานความรู้สึกก็ต่างกันแล้วเหมือนเหมือนเราไม่ได้ให้แค่ปลั๊กไฟ แต่เราให้ของแต่งโต๊ะชิ้นหนึ่งไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ คุณกำลังมอบการอัปเกรดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันให้กับเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ลงทุนซื้อให้ตัวเอง
จริง
เพราะคิดว่าของเก่าก็ยังใช้ได้ แต่พอได้รับมาเป็นของขวัญมันจะให้ความรู้สึกพิเศษทันที เหมือนมีคนใส่ใจในรายละเอียดชีวิตของเรา ดังนั้นกลยุทธ์นี้จึงไม่ใช่แค่การเลือกของที่ใช้ได้จริง แต่คือการเลือกของที่ใช้ได้จริง และเพิ่มความใส่ใจในรายละเอียดเข้าไป เพื่อทำให้มันดูพิเศษกว่าปกติ มันคือการหาของที่อยู่ในจุดตัดระหว่างฟังก์ชันที่ทุกคนต้องการ กับดีไซน์ที่น่ามอง
การอัปเกรดสิ่งของในชีวิตประจำวัน เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยครับ มันใช้ได้ผลดีแน่ ๆ ถ้าเราพอจะรู้ไลฟ์สไตล์ของคนในกลุ่มนั้นบ้าง แต่ถ้าเป็นการจับฉลากในองค์กรใหญ่ ๆ ที่เราไม่รู้จักคนส่วนใหญ่เลย การจะเดาว่าใครอยากได้ของแต่งโต๊ะทำงานก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี
อืม ก็จริงค่ะ
ซึ่งผมว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลที่สคริปต์เขานำเสนอทางออกที่ สอง ขึ้นมา นั่นคือบัตรของขวัญหรือ gift card แต่เอาจริง ๆ นะครับ บัตรของขวัญเนี่ยมันไม่ถูกมองว่าขี้เกียจคิดหรอครับเหมือนเป็นทางออกของคนจนตรอก
เข้าใจมุมมองนั้นเลยนะ แต่สคริปต์นี้เขานำเสนออีกมุมที่ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ เขามองว่าบัตรของขวัญไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือการมอบอำนาจในการเลือกให้กับผู้รับ
อ๋อ
นี่คือการแสดงความเคารพต่อรสนิยม และความต้องการส่วนตัวของคนคนนั้น แทนที่เราจะเสี่ยงเดาใจเขาแล้วพลาด เรากลับมอบอิสระให้เขาไปเลือกในสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ ด้วยตัวเอง
อืม มันจึงเป็นของขวัญที่แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยว่าจะไม่ถูกใจ แต่จุดที่เฉียบคมมาก ๆ ที่จะเปลี่ยนบัตรของขวัญจากของขวัญคนขี้เกียจให้กลายเป็นของขวัญที่น่าประทับใจได้ก็คือ เคล็ดลับที่สคริปต์แนบท้ายมา นั่นคือการนำเสนอ
ที่เขาบอกว่าต้องใส่ซองสวยๆ ใช่ไหมครับ ตอนแรกผมอ่านก็ว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แต่พอมาคิดดูดีๆ มันอาจจะเป็นตัวตัดสินเลยก็ได้
ใช่เลยค่ะ มันคือตัวตัดสินทางความรู้สึกเลย การใส่ซองสวยๆ ผูกโบเล็กๆ หรือมีการ์ดเขียนข้อความสั้นๆ มันคือการแสดงออกถึงความตั้งใจ
ครับ มันเปลี่ยนบัตรพลาสติกหรือกระดาษแผ่นหนึ่ง ให้กลายเป็นของขวัญที่ถูกเตรียมมาอย่างดี มันส่งสารถึงผู้รับว่า ถึงฉันจะไม่รู้ว่าเธออยากได้อะไร แต่ฉันก็ตั้งใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอ นั่นคืออิสระในการเลือก
โห
มันทำให้ผู้รับรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนทางการเงิน แต่เป็นของที่ผู้ให้ตั้งใจมอบให้จริง ๆ ซึ่งถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าในการให้ของขวัญนนั้น วิธีการให้หรือ how you give อาจมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าของที่ให้หรือ what you give เลยทีเดียว
มันเหมือนกับความแตกต่างระหว่างการยื่นเงิน ห้าร้อย บาทให้เฉยๆ
ใช่ใช่
กับการเอาเงิน ห้าร้อย บาทนั้นใส่ในกล่องของขวัญที่ห่อมาอย่างสวยงาม
นั่นแหละค่ะ ความรู้สึกของผู้รับมันต่างกันลิบลับเลย ทั้งที่มูลค่าเท่ากัน แล้วตัวอย่างที่เขาเลือกมาอย่างบัตรเติมน้ำมัน บัตร Starbucks หรือ voucher ห้าง ก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ฉลาดนะ
อืม
เพราะมันผูกกับชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางหรือกาแฟแก้วโปรด ถูกต้องค่ะ มันคือการมอบ small luxuries หรือ utility ให้เขา เขาสามารถใช้มันเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ หรือใช้เพื่อปรนเปรอตัวเองได้
ครับ
ซึ่งทั้งสองอย่างล้วนสร้างความรู้สึกที่ดีกับผู้รับทั้งสิ้น การให้บัตรของขวัญที่ผ่านการคิดมาแล้วว่าจะเอาไปใช้กับอะไรได้ง่าย จึงไม่ใช่ทางเลือกของคนจนตรอก แต่เป็นทางเลือกของคนที่เข้าใจและเคารพในความแตกต่างของผู้อื่น
โอเค ผมยอมรับเลยว่ามุมมองที่มีต่อบัตรของขวัญเปลี่ยนไปเลยทีเดียว
อือหือ
หัวเราะเบาๆ <laughs> จากการให้อำนาจในการเลือกซึ่งเป็นอะไรที่นามธรรมมากๆ ทีนี้เรามาถึงหมวดหมู่สุดท้าย ซึ่งผมว่ามันกระโดดไปอยู่อีกขั้วหนึ่งเลย คือการให้ของที่โคตรจะเฉพาะเจาะจง แต่ก็น่าตื่นเต้นมากๆ นั่นคือหมวดของกินครับ
อ่า หมวดนี้ก็น่าสนใจ
แต่สคริปต์นี่เขาขึ้นต้นมาด้วยคำแนะนำที่เด็ดขาดมากว่า เลิกให้ขนมปี๊บ
หัวเราะคำนี้แรงมาก
คุกกี้
เพราะของขวัญในกล่องนี้มันไม่ใช่แค่อาหารนะสิคะ แต่มันคือประสบการณ์ที่ผู้รับจะได้รับ
ประสบการณ์
ค่ะ ของเหล่านี้มันคือ activity in the box หรือชุดกิจกรรมสำเร็จรูป ลองดูตัวอย่างสิคะ ชุดดริปกาแฟสด
ครับ
มันไม่ใช่แค่การให้เมล็ดกาแฟ แต่มันคือการมอบกิจกรรมยามเช้า มอบงานอดิเรกใหม่ๆ ที่อาจจะกลายเป็น passion ของเขาไปเลยก็ได้ ส่วนเซตหมูกระทะหรือชาบู มันก็ไม่ใช่แค่มื้ออาหาร แต่มันคือการมอบโอกาสในการสร้างกิจกรรมทางสังคม กับเพื่อนหรือครอบครัว มันคือการให้เหตุผลดีๆ ในการนัดรวมตัวกัน
ผมเริ่มเห็นภาพแล้ว คือมันเป็นของขวัญที่สร้างกิจกรรมต่อยอดได้ ไม่ได้จบแค่ตอนแกะกล่อง
ใช่เลยค่ะ
แต่สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจและสะท้อนยุคสมัยของเราได้ดีที่สุดคือ ประโยคปิดท้ายของหมวดนี้ในสคริปต์ที่ว่า ของกินที่สร้างคอนเทนต์ได้ มักจะเป็นที่ต้องการเสมอ
อืม
อันนี้มันจริงขนาดนั้นเลยเหรอครับ เราเลือกของขวัญด้วยคิดถึงยอดไลฟ์ในโซเชียลมีเดียกันแล้วเหรอ มันดูแปลกๆไหม
อาจจะฟังดูผิวเผินนะคะ แต่ถ้ามองให้ลึกซึ้งขึ้น มันสะท้อนวัฒนธรรมยุคปัจจุบันได้อย่างน่าทึ่ง การที่ของขวัญชิ้นหนึ่งสร้างคอนเทนต์ได้ มันหมายความว่าของขวัญชิ้นนั้นมีองค์ประกอบบางอย่างที่น่าสนใจพอที่คนอยากจะแชร์ต่อ
อ่
อาจจะเป็นความสวยงามของแพคเกจิ้ง ความแปลกใหม่ของไอเดีย หรือกิจกรรมที่สนุกสนานที่เกิดขึ้นจากของขวัญชิ้นนั้น การแชร์ในโซเชียลมีเดียในบริบทนี้ อาจไม่ใช่การอวด แต่เป็นการแสดงออกถึงความสุข ความประทับใจ หรือการค้นพบสิ่งใหม่ๆ
อืม
ของขวัญที่ทำหน้าที่แบบนี้ได้ มันจึงมอบมูลค่าที่มากกว่าแค่ตัวสิ่งของ แต่มันมอบเรื่องราวให้กับผู้รับได้นำไปเล่าต่อด้วย
หมายความว่าคุณค่าของของขวัญมันขยายออกไปจากการใช้งานส่วนตัว ไปสู่การเป็นเครื่องมือในการสื่อสารตัวตนและสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในโลกออนไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ มันเป็นมุมมองที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะ จากแค่ชุดหมูกระทะ มันกลายเป็นคอนเทนต์ปาร์ตี้กับเพื่อน จากชุดดริปกาแฟ มันกลายเป็นสตอรี่ไอจียามเช้าสุดชิคได้อะ
ใช่ค่ะ มันการเป็นการเพิ่มมูลค่าทางสังคม หรือ social value ให้กับของขวัญชิ้นนั้นโดยปริยาย และทำให้ผู้ให้กลายเป็นคนที่มีรสนิยมดีในสายตาของคนอื่นไปด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะว่า ความต้องการของขวัญที่สร้างคอนเทนต์ได้แบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับคุณค่าที่ผู้คนในยุคนี้กำลังมองหาอยู่กันแน่ เราโหยหาประสบการณ์ที่สามารถแบ่งปันได้มากขึ้นหรือเปล่า
พอเรามาเจาะลึกกันแบบนี้มันเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ จากแค่ไอเดียการเลือกของขวัญจับฉลาก มันพาเราไปสำรวจได้ถึงจิตวิทยาการให้ การเคารพในตัวตน ไปจนถึงวัฒนธรรมโซเชียลมีเดียเลย ถ้าให้ผมลองสรุปภาพรวมของทั้ง สาม กลยุทธ์ที่เราคุยกันมานะครับ
ค่ะ
เป็นเราเหมือนเดินทางจากวงกว้างที่สุด เข้ามาสู่จุดที่เฉพาะเจาะจงที่สุด กลยุทธ์แรกคือ ของใช้ไอทีที่อัปเกรดชีวิตประจำวัน อันนี้คือการเล่นกับประโยชน์ใช้สอยที่เป็นสากล ถัดมาคือบัตรของขวัญที่นำเสนออย่างดี ซึ่งเป็นการมอบอำนาจในการเลือกให้ผู้รับ และสุดท้ายคือ ชุดอาหารสร้างประสบการณ์ที่มอบกิจกรรมและเรื่องราวให้เขาไปต่อยอดได้เอง
เป็นการสรุปที่เห็นภาพมากค่ะ และถ้าเรามองหารากแก้วที่ร้อยเรียงทั้ง สาม หมวดหมู่นี้เข้าไว้ด้วยกัน เราจะเจอคำว่าความพิถีพิถัน หรือ thoughtfulness อยู่ตรงกลาง
ความพิถีพิถัน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กพ่วงที่ต้องเลือกอันที่ดีไซน์สวย บัตรของขวัญที่ต้องนำเสนออย่างดี หรือชุดอาหารที่ต้องสร้างประสบการณ์ ทั้งหมดนี้มันล้วนสะท้อนให้เห็นว่าผู้ให้ได้ใช้เวลาคิดมาเป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่ไปหยิบอะไรก็ได้จากชั้นวางของ มันคือการส่งสารสารที่ทรงพลังกว่ามูลค่า ห้าร้อย บาทว่า ฉันใส่ใจนะ ผ่านตัวของขวัญชิ้นนั้น
ซึ่งสุดท้ายแล้ว คุณค่าที่แท้จริงของของขวัญจับฉลาก อาจจะไม่ได้อยู่ที่ป้ายราคา แต่อยู่ที่ความคิดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเลือกของขวัญชิ้นนั้นนั่นเองครับ ในสคริปต์ต้นทางเขาทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคุยสนุกๆว่า ปีที่แล้วใครจับได้ของขวัญอะไรแปลกๆบ้าง ซึ่งผมอยากจะนำคำถามนี้มาต่อยอดเพื่อเป็นความคิดส่งท้ายให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันดู
น่าสนใจค่ะ ลองดูเลย
คือนอกเหนือไปจากการที่เราพยายามหลีกเลี่ยงของขวัญที่ไม่ดีหรือของขวัญที่น่าเบื่ออย่างคุกกี้กล่องแดงแล้ว จะเป็นอย่างไรถ้าเป้าหมายของการจับฉลากครั้งต่อไปของเรา มันไม่ใช่แค่การให้ของที่ใช้ได้ หรือของที่ถูกใจ
อืม
แต่มันยกระดับขึ้นไปอีกขั้น คือการมอบของขวัญที่สามารถจุดประกายอะไรบางอย่างในตัวผู้รับได้ ไม่ว่าจะเป็นการจุดประกายบทสนทนาใหม่ๆ จุดประกายงานอดิเรกใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่เขาจะนึกถึงมันได้ตลอดทั้งปี ถ้าโจทย์ของเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ของขวัญ ห้าร้อย บาทชิ้นนั้นจะหน้าตาเป็นอย่างไร